ผมพันตำรวจตรีสราวุธ ธัญสิทธิ์นะครับสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานี ภูธรตำรวจคลองหาดนะครับ วันนี้ก็จะพามาวัดแม่ย่าซอมนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอคลองหาดนะครับ ที่มีพี่น้องประชาชนมาสักการะบูชานะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบวัดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็ แม่ย่าเขาจะชอบพวกหมากพลู คนที่บางคนก็ส่วนมากจะเป็นเบียร์ครับ ที่เขาจะเรียนมาแก้บนบางคนก็อธิษฐานขอแล้วแต่ความศรัทธา ด้านหลังนี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับเชิญบูชา ส่วนมากคนที่เขาเข้ามาเขาก็จะดูแม่ย่าครับแม่ย่าซอมนี่ก็จะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนทั้งคนไทยทั้งฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ ที่เคารพนับถือแบบมาบูชาไหว้เป็นสิริมงคลนะครับช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยเชิญแวะมาเที่ยวชมดูได้นะครับผม